ช่วงนี้ยังคงมีคนไทยที่ตกค้างอยู่ในต่างประเทศเดินทางกลับไม่ได้นะครับก็มีคำแนะนำมาจากอธิบดีกรมการแพทย์ว่าให้ลองเข้าไปในกลุ่มไลน์ของสถานกงสุลสถานทูตในแต่ละประเทศซึ่งก็จะมีคำแนะนำในการปฏิบัติตัวส่วนที่ด่านควบคุมโรคที่ชายแดนมาเลเซียอำเภอเบตงณขณะนี้ต้องเข้มงวดมากขึ้นหลังจากพบผู้ติดเชื้อในมาเลเซียเพิ่มขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศที่เบตงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเบตงพร้อมทหารชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่สี่ ตรวจคนไทยที่เดินทางมาจากประเทศมาเลเซียรวมทั้งพนักงานขับรถและผู้ติดตามประจำรถบรรทุกสินค้าทางการเกษตร หลังจากประเทศมาเลเซียพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นจากมาตรการผ่อนคลายโดยเฉพาะในรัฐเปรักและรัฐเคดาที่มีพื้นที่ติดกับอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพบผู้ติดเชื้อรายใหม่กว่า สี่สิบ คนนะครับ นางสาวธนพัฒน์ชาระหัวหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตงกล่าวว่าคนไทยที่เดินทางจากมาเลเซียส่วนใหญ่ทำงานร้านอาหารรับจ้างกรีดยางและนวดแผนไทยซึ่งทั้งหมดต้องอยู่ในสถานที่กักตัวในพื้นที่เป็นเวลา สิบสี่ วัน ด้านนายแพทย์สมศักดิ์อรรถศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์บอกว่าได้จัดทีมแพทย์พยาบาล สิบ ทีมทีมละ ห้าถึงหก คนที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเจ็บป่วยฉุกเฉินโรคติดเชื้อโรคปอดและระบบทางเดินหายใจร่วมอยู่ในกรุ๊ปไลน์ของสถานกงสุลเพื่อให้คำปรึกษาและกรณีที่มีปัญหาสุขภาพก็จะทำ telemedicine ร่วมด้วยรวมทั้งจัดหาสถานพยาบาลรองรับถ้าหากต้องการจะมารักษาที่ไทยครับ
ทางสถานทูตในแต่ละประเทศเนี่ยจะจัดทำไลน์กรุ๊ปนะครับแล้วก็เชิญหมอของเราเนี่ยเข้าไปในกรุ๊ปแต่ละกรุ๊ปเราก็จะให้คำแนะนำอย่างทางขวามือเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าอันนั้นพูดคุยผ่านไลน์นะครับขวาบนขวาล่างนี่ก็เป็นบางเคสที่มีปัญหาเราก็จะพูดคุยเป็น telemedicine นะครับพูดคุยเห็นหน้าคนไข้เลยว่าคนไข้มีปัญหาอะไรมีอะไรที่หนักใจนะครับหมอผู้เชี่ยวชาญอย่างที่ผมเรียนครับไม่ว่าจะเป็นด้านฉุกเฉินโรคติดเชื้อหรือโรคปอดก็จะพูดคุยกับแพทย์พูดคุยกับคนไข้โดยตรงนะครับ
นายแพทย์สมศักดิ์บอกด้วยว่าขณะนี้ห่วงแรงงานไทยจำนวนหนึ่งที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายในเกาหลีใต้เมื่อเจ็บป่วยเข้าไม่ถึงระบบสาธารณสุขของประเทศนั้นๆจึงขอให้คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศติดต่อสถานกงสุลเพื่อเข้ากรุ๊ปไลน์ซึ่งจะมีทีมแพทย์ของไทยคอยดูแลให้คำปรึกษาครับ